พิมพ์จนนิ้วเป็นตะคริว เธอบอกว่า thank you ปรึกษาแฟนก่อน ทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านค่ะ Isuzu All-New X-Series เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2018 Smart Cab เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท เลทผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบป้ายทะเบียนขับฟรี 45-120 บาท รับเงินกลับบ้าน 30,000 ถึง 50,000 บาท รับประกันหลังการขาย 1 ปี พวงมาลัย multifunction ใหม่แท้ ไม่ต้องส่อง ไม่ต้องมอง ถ้าบอกว่าพร้อมจองอ่ะ เดี๋ยวน้ำพึ่งไปหานะคะ